สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมทั้งใน YouTube และใน TikTok นะครับ คลิปนี้ผมอยากจะมาบอกกับทุกคนว่าทำไมผมยังไม่ลงคลิปสักทีนะครับผมซึ่งคลิปล่าสุดเนี่ยลงไปนานมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าผ่านมากี่เดือนแล้วจะเป็นคลิปนี้ อ่ะก็จะเป็นตัว Hiya Toy Godzilla เวอร์ชัน Translucent นะครับผมซึ่งมันผ่านมากี่เดือนแล้วจำจำไม่ได้มันนานมากอะซึ่งที่จริงอะผมอยากรีวิวครับ แต่ว่าผมรอของอยู่ ตอนเนี้ยผมสั่งตัวนี้ไปเป็น Hiya Toy Godzilla Evolution นะที่เป็นอ่า Godzilla X Kong นะครับผมตัวนี้อ่าตัวต่อไปเขาจะเป็นชิโมครับผม ตัวนี้ก็เพิ่งสั่งไปเหมือนกัน อ่านี่เลย รอหน่อยนะครับผมของมาประมาณแบบเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเลยนะครับผมจะไปแบบแถวแถวสิ้นปีหมดเลยอะตัวต่อไปครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่ะตัวนี้เลยครับ อันนี้เป็นงาน Spiral Studio ครับผม Godzilla Evolution นะครับผม Godzilla X Kong นี่เลย อ่าตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับผมราคาประมาณ หกพัน นะครับ อ่ะตัวนี้จะมาประมาณอ่าพฤศจิกาไม่ก็ธันวาเหมือนกันนะครับผม หรือถ้าเร็วหน่อยเนี่ยแบบเร็วๆเลยนะ จะเป็นเดือนสิงหานะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เลยครับผมจะเป็นอ่างานของ Spiral Studio เช่นกันนะครับผม Godzilla Evolution แต่จะเป็นเวอร์ชัน Heatwave ครับผมสังเกตว่าครีบเนี่ยจากสีชมพูธรรมดาธรรมดามันจะแบบมีความเหมือนกำลังชาร์จพลังอ่ะเออก็สวยไปอีกแบบผมสั่งมาสองเวอร์ชันเลย ตัวต่อไปครับผม อันนี้จะเป็นอ่าค่ายจากทางจีนนะครับผมจะเป็นอ่าชื่ออะไรวะ W Dragon เออ W Dragon อืมนี่เลยสวยเหมือนกันครับผม ซึ่ง W Dragon ผมยังไม่เคยซื้องานของเขาเลยนะ เนี่ยตัวแรกเลย ตัวนี้ราคา เจ็ดพันสามร้อย ครับผม ซึ่งผมคำนวณเงินดีๆนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าบาทครับผมนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งผมว่าจะ pre-order เหมือนกันเนี่ย Spiral Studio Shimo ครับผม ตัวเบ้อเริ่มเลย มันจะเอามาคู่กับ Godzilla แบบนี้ อ่า ยืนคู่กัน ซึ่งตัวเนี้ยราคาหมื่นต้นๆครับผม แต่ผมว่าไม่รู้ว่าจะแบบสะสมทรัพย์ทันหรือเปล่านะครับผมก็เก็บมาเรื่อยๆ เดือนละ ห้าพัน บ้าง สามพัน บ้างนะ ก็เออแต่ผมคำนวณแล้วเหมือนจะไม่พอว่ะสำหรับชิโมนะครับ อืม เสียใจอ่ะ